สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่าอลาดิน ลองรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากมาที่ทะเล มีเรือลำหนึ่งแล่นอยู่ มีเด็กชายกับเด็กหญิงคู่หนึ่งได้มองไปที่เรือลำใหญ่ แล้วบอกว่าอยากให้เรือของพวกเขาลำใหญ่แบบนั้นมั่งจัง พ่อของเด็กๆก็ได้เล่านิทานให้ลูกๆของพวกเขาฟัง ณ ตลาดแห่งหนึ่ง อลาดินพระเอกของเราได้คุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นขโมย เพื่อนของเธอได้ขโมยของออกจากย่ามของพระเอก แต่พระเอกรู้ทัน นางเลยเดินไปบอกผู้ชายคนหนึ่งให้มาจัดการกับพระเอก พระเอกก็ได้หนีออกมาทัน ต่อมาพระเอกได้เอาของที่ขโมยมามาขาย แต่คนรับซื้อกลับให้แค่อินทผลัมหนึ่งถุง ฉากต่อมาที่ตลาด ผู้หญิงคนหนึ่งได้เห็นเด็กๆกำลังหิว ก็เลยหยิบขนมปังจากร้านค้าคนอื่นให้ไป พี่ชายเจ้าของร้านเห็นเข้า ก็บอกว่าเจ้าขโมยของออกจากร้านน้องชายเขา พระเอกเห็นเข้าก็ได้เข้ามาช่วย โดยถอดกำไลของนางเอกให้ผู้ชายคนนั้นไป แต่จริงๆแล้วพระเอกของเราได้เอาแอปเปิลให้ไปแทน แล้วอลาดินก็เดินหนีออกมาแบบเนียนๆ สักพักชายคนนั้นก็รู้ตัว แล้วได้บอกให้ทหารตามจับอลาดิน อลาดินก็ได้แยกกับผู้หญิง แล้วได้วิ่งล่อพวกทหารหลบหนีออกมาได้ แล้วพาเจ้าหญิงมาที่พักบนหอคอย แล้วพูดคุยกัน ก่อนที่เจ้าหญิงจะขอตัวลากลับเข้าวัง พระเอกก็ได้เดินไปส่งเจ้าหญิง เจ้าหญิงก็ได้ทักเรื่องกำไลของเธอ ก่อนที่จะเข้าใจผิดคิดว่า พระเอกขโมยไป เพราะลิงของพระเอกนำไปซ่อน ฉากต่อมา เจ้าชายที่เป็นคู่หมั้นเจ้าหญิง ได้มาที่ปราสาท แต่เจ้าหญิงก็ไม่ได้ชอบเจ้าชายองค์นั้น ซึ่งตัวร้ายก็ได้บอกกับพระบิดาขององค์หญิงว่า ให้องค์หญิงรับรักเจ้าชายองค์นั้น เพราะบ้านเมืองเรากำลังมีปัญหา ฉากต่อมา พระเอกของเราแอบเข้าไปในวังหาเจ้าหญิง ซึ่งพระเอกของเรายังไม่รู้ว่านางเอกของเราเป็นเจ้าหญิง สนมคนสนิทของเจ้าหญิงก็ได้เข้ามาเจอพระเอก นางเอกเลยส่งซิกบอกให้สนมรับว่าเป็นเจ้าหญิงแทน ก่อนที่พระเอกจะเดินออกมาจากห้องเจ้าหญิง แล้วมาเจอกับพวกทหาร แล้วโดนจับตัวได้ ตัวร้ายก็ได้พาพระเอกมาที่ทะเลทราย และบอกว่าผู้หญิงที่เจ้าคุยอยู่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นเจ้าหญิง พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้กับพระเอก โดยบอกว่าให้พระเอกไปขโมยตะเกียงน้ำมัน เอามาให้เพื่อแลกกับความร่ำรวย อลาดินได้เข้าไปในถ้ำ โดยได้เจอกับสมบัติมากมาย และพรมวิเศษที่มีชีวิต โดยได้ช่วยพรมวิเศษที่ถูกหินทับไว้ให้เป็นอิสระ และปีนขึ้นไปเอาตะเกียงบนยอดหินได้สำเร็จ อากูลิงของอลาดิน ก็ได้เผลอไปจับเข้ากับสมบัติ ทำให้ถ้ำเกิดการระเบิด และมีลาวาไหลออกมา ทั้งคู่ก็ได้หนีโดยมีพรมวิเศษมาช่วยไว้ แต่ด้วยแรงระเบิดก็ทำให้อลาดินตกจากพรมวิเศษ แล้วเกาะยอดหน้าผาไว้ได้ ซึ่งตัวร้ายก็ไม่เห็นพอดี จึงได้บอกให้อลาดินส่งตะเกียงวิเศษให้กับตน พออลาดินส่งตะเกียงให้ ตัวร้ายก็ได้เหยียบมือของพระเอกให้ตกลงไปข้างล่าง อากูลิงของพระเอกก็ได้กระโดดเข้าโจมตีตัวร้าย และเอาตะเกียงกลับคืนมาได้ ส่วนพระเอกก็ได้พรมวิเศษช่วยไว้ อาลาดินได้ลองเอามือถูตะเกียง ก็ปรากฏว่ามียักษ์วิเศษออกมาชื่อจินนี่ ซึ่งจินนี่ก็ได้แนะนำตัวและบอกว่าตัวเองสามารถให้พรวิเศษได้สามข้อ โดยพรข้อแรกพระเอกขอให้พาพวกตัวเองออกจากถ้ำ ซึ่งยักษ์จินนี่ก็ได้บอกว่าเหลือพรสองข้อแล้วนะ ซึ่งอาลาดินก็ได้บอกว่าเจ้าจ๋อเป็นคนถูตะเกียงตอนแรก ยักษ์จินนี่เลยบอกว่าข้าจะจับตามองพวกเจ้าเอาไว้ ซึ่งพรข้อแรกที่พระเอกขอจริงๆ จะเป็นขอให้ตัวเองเป็นเจ้าชาย และเดินทางไปหาเจ้าหญิง และเอาพวกของมีค่าไปให้กับเจ้าหญิง พอมาถึงที่เมืองของเจ้าหญิง บิดาของเจ้าหญิงก็ได้เชิญ ให้อาลาดินร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ในคืนนี้ด้วย อาลาดินก็ได้ชวนองค์หญิงคุยและเต้นรำกัน พอตกกลางคืน อาลาดินก็ได้ชวนยักษ์จินนี่ไปหาเจ้าหญิงเป็นเพื่อนกัน ซึ่งยักษ์จินนี่ก็ได้เข้าไปจีบสนมขององค์หญิง และชวนกันออกไปเดินเล่น เพื่อให้อาลาดินมีเวลาอยู่กับองค์หญิงสองต่อสอง อาลาดินก็ได้ชวนองค์หญิงไปนั่งพรมวิเศษกัน ขณะที่อยู่บนพรมวิเศษ เจ้าหญิงได้แกล้งทักถึงลิงของอาลาดิน ทำให้อาลาดินลืมตัวเผลอพูดถึงลิงตัวเอง ทำให้เจ้าหญิงรู้ว่าเจ้าชายอาลีก็คืออาลาดินนั่นเอง ขณะที่อาลาดินเดินอยู่ในปราสาท พวกทหารก็มาจับอาลาดินไปให้ตัวร้าย ตัวร้ายก็ได้เดินหาของวิเศษจากอาลาดิน อาลาดินก็ได้ปฏิเสธ ตัวร้ายเลยบอกว่าข้าจะผลักเจ้าตกน้ำ ถ้าเจ้าคืออาลาดิน พรหมวิเศษก็จะมาช่วย แต่ถ้าไม่ใช่ก็แค่จมน้ำตาย และก็ผลักอาลาดินตกน้ำ ลิงของพระเอกได้นั่งพรมวิเศษมาช่วย และทิ้งตะเกียงลงไปในน้ำให้กับอาลาดิน อาลาดินก็ได้ถูตะเกียงไว้ได้ก่อนที่จะหมดสติ ยักษ์จินนี่ก็ได้ออกจากตะเกียงมาช่วย และพาขึ้นจากน้ำ แต่ก็แลกกับที่พระเอกจะต้องเสียพรไปหนึ่งข้อ จาฟาตัวร้ายก็ได้เสี้ยมพระราชา บอกว่าอาลาดินได้หนีไปแล้ว แต่อาลาดินกลับเดินเข้ามา แล้วบอกว่าจาฟาคิดไม่ซื่อ องค์หญิงก็ได้ช่วยเสริมให้ว่า ตัวร้ายหรือจาฟาต้องการฆ่าเจ้าชายอาลี พระราชาถามกับจาฟาว่าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง ตัวร้ายเลยใช้คาถาวิเศษควบคุมจิตใจพระราชา พระราชาเลยสั่งให้จับกุมอาลาดิน อาลาดินเลยเข้ามาทำลายคาถาของตัวร้าย ทำให้พระราชาคลายมนต์สะกด แล้วสั่งให้ทหารจับตัวจาฟาตัวร้ายแทน ฉากต่อมาที่ตลาด ในขณะที่พระเอกกำลังเดินอยู่ จาฟาตัวร้ายได้หนีออกมาจากคุก และได้มาขโมยเอาตะเกียงวิเศษไป พวกพระราชาก็ได้พากันจับตัวจาฟาอีกครั้ง จาฟาก็ได้ถือตะเกียงวิเศษ แล้วขอให้ตัวเองเป็นสุลต่าน เมืองอัสคาบา ด้านองค์หญิงเองก็ได้พูดโน้มน้าวใจทหารคนสนิท ให้กลับมาภักดีพระราชาองค์เดิม ซึ่งพาคิมทหารคนสนิทก็ได้สั่งให้จับกุมเสนาบดีตัวร้าย ตัวร้ายก็ได้ถูตะเกียง แล้วขอพรให้ตัวเองเป็นพ่อมดที่เก่งที่สุดในโลก แล้วใช้ไม้เท้าเสกให้พวกทหารที่ไม่ภักดีตน ติดอยู่ในคุกมืด อลาดินก็ได้แอบจะขโมยตะเกียงวิเศษจากตัวร้าย แต่ตัวร้ายก็เห็นเข้าซะก่อน และใช้มนต์เสกให้อลาดินย้ายไปสุดขอบโลก แล้วขู่จะทำร้ายบิดาของนางเอก เพื่อบีบให้นางเอกแต่งงานกับตน ในขณะที่นางเอกกำลังจะแต่งงานกับตัวร้าย นางเอกก็ได้แย่งตะเกียงวิเศษจากตัวร้าย และกระโดดลงจากระเบียงสูง แต่อลาดินก็ได้ขี่พรมวิเศษมาช่วยไว้ ตัวร้ายก็ได้เสกนกให้กลายเป็นนกยักษ์ไล่ตามพวกพระเอก แล้วเกิดการไล่ล่ากัน หลังจากการไล่ล่ากันอยู่นาน ตัวร้ายก็ได้ใช้พลังลมดูดให้พวกพระเอกมาหาตน และแย่งตะเกียงมาได้ พระเอกได้ใช้กลอุบายคำพูดยั่วยุ บอกตัวร้ายว่าเจ้าไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ยังไงเจ้าก็ยังเป็นรองจินนี่ยักษ์ที่ให้อำนาจตน และจินนี่สามารถยึดอำนาจคืนได้เสมอ ตัวร้ายเลยขอพรข้อสุดท้ายจากยักษ์จินนี่ ให้ตัวเองมีพลังมากที่สุดในจักรวาล มีพลังมากกว่ายักษ์จินนี่ แต่การที่ว่าตัวร้ายจะมีพลังเทียบเท่า หรือมากกว่ายักษ์จินนี่นั้น ก็ได้แลกมากับการที่ตัวร้ายจะต้องกลายมาเป็นยักษ์ในตะเกียงวิเศษเพิ่มอีกตัว และถูกดูดลงตะเกียงไป ฉากต่อมายักษ์จินนี่ก็ได้บอกกับอลาดินว่าเจ้าเหลือพรอีกข้อหนึ่ง เจ้าจะขอให้ข้ารบกฎหมายที่ว่าห้ามเจ้าหญิงแต่งงานกับคนธรรมดาก็ได้ พวกเจ้าจะได้แต่งงานกัน แต่อลาดินกลับขอให้ยักษ์จินนี่เป็นอิสระแทน ฉากต่อมาอลาดินได้เดินจากออกมาอย่างเงียบๆ พอนางเอกรู้ก็เลยเดินตามออกมา แล้วเรียกให้อลาดินหยุดก่อนที่จะจูบกับอลาดิน แล้วหนังก็ตัดฉากจบลง